จริงๆเราเป็นมานานแล้วครับ แต่เราไม่มีการบริหารจัดการเรายังไม่มีการจัดระบบเพราะ นิทรรศการแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อว่าสสปน ภาษาอังกฤษว่า ที เซม ซึ่งสสปนจะมาหนุนเสริม จังหวัดเรายกระดับ เพราะ กิจกรรมกีฬานั้น เป็น นะครับมาพักมากินมานอน มาเที่ยวกีฬาในระดับนานาชาติ ซึ่งกิจกรรมนานาชาตินั้นในส่วนที่ปีนี้ครับ แต่ก่อนนี้ เราก็ยังมีกิจกรรมที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยคือท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมเนี่ย โลก นะครับ สปาร์ตัน ต้องมีสงขลานานาชาติที่ท่านนายกสุพิษ กับนายกประสงค์ พระศึกษาของท่านผอ.กิจจาไวยภูล ก็จะมา นะครับปรากฏว่าได้รับความสนใจจาก พี่น้องชาวสงขลาอุปโลกให้เป็นเมืองกีฬาแล้วเราต้องมีกิจกรรมกีฬา
วันนี้ปั้นดินให้เป็นดาวเพชรหาช้างเผือกนะครับในกีฬาชมรม ซึ่งขับเคลื่อน กีฬา เพื่อจะทำให้ นักกีฬาของเราเราเป็นเมืองกีฬาของ กีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาตินะครับ ปั้นดินให้เป็นดาวเพชรหาช้างเผือกเนี่ยทำอย่างไรการบริหารการจัดการ ในเรื่องของ ลูกๆนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ นะครับแต่ก่อนจะไปแข่งขันเนี่ยความเป็นหนึ่งตรงนี้นะครับ เราจะทำเฉพาะนักกีฬาของจังหวัดสงขลาของเราจริงๆกีฬาแห่งชาติในความรับผิดชอบของสมาคมทำไมสงขลาไม่เคยมีเหรียญ คัดกีฬาเยาวชนแห่งชาติคัดเลือกภาคก็คือทำอย่างไรให้ ลูกๆได้ประสบความสำเร็จเราประสบความเหรียญสู่จังหวัดสงขลาได้นี่ก็เป็นกรอบภารกิจของชมรม
ที่นครนายกปรากฏว่าเอ็นข้างเข่าอักเสบรุนแรงหมอบอกให้เลิกวิ่ง ก็เลยหันมาปั่นกีฬาเพราะว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็คงไปไม่ถึงไหนหรอกฮะ ไอ้ปั่นไอ้ชมรมจักรยานเนี่ยยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะครับ ทีนี้ทางชมรม จักรยานสงขลานะครับพอเข้ามาแล้วก็เรามีการประชุมกัน สามสี่ ครั้งนะครับผมก็เลยบอก คณะกรรมการ ทุกคนบอกว่าถ้าให้ผมมาเป็นประธานแล้วต้องทำงานนะครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นแรงใจในการที่จะช่วยขับเคลื่อน
มีเพื่อนเป็นรองผู้ว่าแล้วก็ชอบกีฬาด้วย พี่แบงก็ชอบกีฬาด้วยชอบมวยด้วยนะครับแล้วเราสามคนนี้ชอบเหมือนกันเลยนะครับ
เด็กพิเศษนะคะจะได้โอกาสรับทานน้ำใจจากทุกท่านในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะคะที่จะส่งเสริมให้บุคคลเหล่านี้มีความรู้ในการส่งเสริมจัดการศึกษาหรือมีเจตคติที่ดี
โครงการจัดโครงการระดมทุนขึ้นมาซึ่งโครงการระดมทุนตรงนี้ค่ะซึ่งเราก็ได้ทำไปแล้วส่วนหนึ่งหางบประมาณตรงนี้ค่ะมาก่อสร้างทีนี้งบประมาณมันก็ไม่เพียงพออย่างที่ท่านรองที่กล่าวเมื่อกี้ค่ะท่านอำพลพงษ์สุวรรณนะคะรองผู้ว่าการรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็ท่านประสงค์บริรักษ์นะคะท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลา
เด็กพิการของสงขลาเรานะครับโดยท่านรองผู้ราชการ ศึกษาเขต พิเศษนะครับก็
อย่าลืมว่ากฎกติกามารยาทความปลอดภัยสำคัญที่
ลอยนี่เอาลอยนึง ลิกิตลิกิต